ก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว mslaz คืออันนี้ก็เป็น mslaz ของผมนะ ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเลย นี่ก็มาดูรอบๆกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว mslaz ขอบ17 นะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำล้อไป ล้อสีม่วงนะครับ รถผมก็จะเป็นปี 2017 นะครับ นี่ก็ตัวนี้เลยก็ ไปดูกันว่าจะมีของแต่งอะไรบ้าง แล้วก็ลงล้อนี้ผมใช้ของอะไรนะครับ ก็จะมารีวิวคลิปนี้ ผมก็ไม่รู้รายละเอียดแบบเจาะจงนะครับ แต่ผมพอบอกได้นะ ก็ไปชมกัน มารีวิวส่วนบนกันครับ ก่อนจะไปลงล้อกัน ก็ไปดูส่วนบนครับ นี่อันนี้ก็เป็นแฮนด์ฟีโน่นะ ผมเอามาจากพี่ชายนี่พี่ชายก็ใช้มานานแล้วแหละ นี่ก็ดูสีมันเป็นงานอะไรไม่รู้อะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นงานอะไรก็ใช้นานแล้วนะ ก็ดีมากตัวนี้ ก็เป็นทรงแบบ มอมๆหน่อย ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะ นี่ก็จะเป็นทรงนี้ครับ เป็นของฟีโน่นะ ผมเอามาใส่ ที่จริงผมใส่แฮนด์จับโช้คตรงนี้ แต่พอดีมันล้มไงมันหัก ผมเลยเปลี่ยนมาตัวนี้ ใช่ นี่ก็เป็นปั๊มตู้ปลาใส่น้ำสีม่วงนะครับ เป็นปั๊มตู้ปลา ผมจัดมาวัน900 ส่วนอันนี้ผมไม่รู้ราคานะ ลืมถามพี่มา ก็ประมาณไม่รู้อ่ะก็แพงอยู่นะ นี่ก็ปั๊มแมมโบ เป็นปั๊มตู้ปลานะผมจัดมาประมาณ900แล้วก็น้ำอะไรใส่น็อตอะไรบ้างก็รวมไป1,300นะครับ นี่ก็ใส่น็อตไทเท อันนี้น่าจะเป็น A10 นะครับ ซื้อแถวร้านเจนาวแถวบ้านม่วงนี่แหละ ส่วน โช้คนะครับผมก็โหลดประมาณ นี่โหลดไปประมาณ2 นิ้วได้นะครับ โช้คหน้านะ ก็ทรงมันก็ต่ำๆหน่อย นี่2 นิ้วนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะแรปสติกเกอร์จับโช้คนะครับ สั่งมาประมาณ100 กว่าบาท ใช่ แต่จริงมันยาวนะ มันมี ยาวเท่านี้มั้ง แต่ผมโหลดโช้คไงผมต้องตัดออก โอเค อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ช่องนะครับ ก็อันนี้จะแถมสำหรับคนที่สั่งวาดหรือสั่งสมุดนะครับ ก็จะแถมอันนี้ไม่ขายนะ เป็นของแถมพวก คนที่สนใจสมุดหรือสั่งวาดนี่แหละ ก็อันนี้ก็จะเป็นกาบฉลามผมทำสีเองนะ เป็นสี เลแลนนะครับทำเองก็อยู่ที่ช่องก็มีคลิปทำอยู่นะครับก็ใช้มาประมาณ1 ปีได้นะตัวนี้ก็ขายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ สั่งได้นะครับผมก็จะขายตัวนี้แหละเพราะว่าก็ลงล้อแล้วเนาะมันก็แบบดูใหญ่ๆไง มันก็ไม่เข้ากันผมก็จะถอดไม่ผมตรงนี้ผมจะไม่ใส่เลยนะ ใช่ก็ถ้าใครสนใจก็ ทักแชทเทิดไมค์สกลมานะครับผมขายตัวนี้ จะมีประมาณ5ชิ้นนะครับมีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ นี่ก็ทำสีแล้วนะตัวนี้แล้วก็จะมีชิวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีส้มดำนี่แหละ ก็แนะนำคนที่ขี่ mslaz สีส้มนะครับส้มดำนี่แหละก็สามารถมา จัดไปได้ผมก็ขายประมาณ800 900รวมส่งนะประมาณนี้ก็สนใจก็ทักแชทเทิดไมค์สกลเลยก็มีน็อตทองด้วยนะ มีน็อตทองน็อตไทเทนะครับ ก็ผมใส่มานานแล้วก็ทนมากบอกเลยตัวนี้ ก็สวยๆเลยนะครับก็ผมลงล้อไงผมมันไม่เข้ากันนะ ใช่เราก็ต้องเปลี่ยน ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเจาะหลอกครับเป็นแบบโซโคงไงใส่สวยๆมันโล่งไงตรงเนี้ยมันเป็นใส่สติกเกอร์มันก็ไม่แน่นอ่ะผมก็ต้องเจาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นสีทองนะครับ มันเป็น ฝาคาบูแดดนะครับหรืออะไรเอ็นโปมั้งมันเป็นฝาครอบอยู่คาบูอ่ะ ใช่เป็นตัวนี้เป็นกองมั้ง กองเลดใช่น่าจะเป็นกอง แล้วก็ตรงนี้ เป็นสติกเกอร์นะติดเองแล้วก็ตัดกี่ดอก แล้วก็มาชิวนะฮะเป็นชิวของ Z เป็น ชิว Z800 นะครับ ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นตัวนี้ mslaz ตรงนี้ก็จะเป็นฟิล์ม สีลุงนะครับ ก็จะสีจะบางๆหน่อยมันก็จะประกายม่วงแล้วก็เขียวๆหน่อยนะตรงนี้เป็นเหมือนแมงครับอ่ะ ตรงนี้ก็ใส่มานานแล้วนะก็ทนมากนี่ดูใกล้ๆเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะครับ โอเคไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี การลงล้อนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนขาตั้งด้วยอันนี้เป็นขาตั้ง รูปตีนนะครับ มีรูปเท้าอะไร ผมก็ต้องไปเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมใช่ปะ ตามจริงคอเกาะไม่อยู่ฝั่งนี้นะแต่ผมเปลี่ยนไปฝั่งนี้ ให้ร้านเชื่อมเลสเชื่อมให้นะเชื่อมเหล็กนี้เชื่อมไม่ได้นะมันไม่ติดเพราะมันเป็นเลสไง ต้องเป็นร้านเลสโดยตรงครับแบบพวกทำประตูวานเนี่ย ใช่อันนี้ก็เป็นเคฟล่า ติดเองนะ นี่อันนี้เป็นงาน handmade นะครับตัดเอง ส่วนท่อนะครับ นี่ ท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อโซนิกนะครับเป็นของโซนิกเลยผมสั่งมาแต่แค่เปลี่ยนคอนะครับ เป็นคอ2นิ้วใช่ เดี๋ยวก็จะ ฟังเสียงท่อนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ ก็รีวิวก่อนอันนี้ก็เป็นคอท่อ2นิ้วนะครับอันนี้เราสามารถต่อตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะก็จะขายแล้วตอนนี้ ก็มีคนจองนะครับก็มันสามารถใส่ท่อตรงนี้ได้นะมันจะออกด้านล่างเลย ก็ทรงมันสวยอยู่นะแต่มันลั่นนะใช่เราต้องหาท่อที่ไม่ลั่นนะแถวบ้านคนด่าเยอะ อันนี้ก็เป็น Kevlar ติดสวยๆมาเรามาจุดเด่นของเรานะครับ ก็จะเป็น ดุมนะครับดุม mslaz นี่ผมสั่งมานะครับเป็นของมือสองนะมีคนใส่มาก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นดุมหน้านะครับเป็นของ ผมถามจากคนขายนะเขาบอกว่าเป็นของเวฟ110นะครับ ตัวนี้เป็นดุมของเวฟ110จานของ LS นะครับตัวนี้แต่ผมทำสีดำแล้ว จานของ LS สิ่งที่เราต้องมีนะคือบูทตรงนี้ เป็นบูทเหมือนจะเป็นบูทเลสนะหรืออะไรนี่แหละมันเป็นอลูมิเนียมเหรอ บูทตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาแปลงจากอะไร ก็แค่มีบูทนะครับแล้วก็ลองน็อตตรงจาน นี่ตรงนี้จะเห็นว่าลองน็อตเยอะนะครับลองแหวนลองแหวนให้ปั๊มมันตรงกับจานเบรกไง นี่มันก็สามารถใช้ได้ตามปกตินะครับแบบผมก็ใช้มานานแล้วแหละประมาณ เกือบเดือนได้มั้งไม่ถึงอ่ะก็ใช้มานานแล้วอันนี้ก็เป็น จานเป็นโลของคอมดาวนะครับตัวนี้แต่ผมทำเป็นสีม่วงไง คลิปทำสีผมก็ลงกันดูแล้วนะใช่ก็ไปหาดูกันนะครับที่ช่อง ต่อมานะเป็นของ ดุมหลังนะครับดุมหลังนี้เป็นของโซนิกนะครับ เป็นของโซนิกหรือ LS นี่แหละใช่เราก็สามารถไปแปลงกันได้นะส่วนมากผมจะไปดูในเพจนะครับในเพจก็จะมีขายอยู่นะครับเป็นประมาณ 3,000 2,500 แล้วแต่ความสวยงามนะครับก็สามารถไปซื้อกันได้ส่วนจานนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนนะครับเป็นจานของเวฟ110จานหน้าเวฟ110นะครับ ส่วนปั๊มก็ของเดิมๆเลยไม่ต้องใส่เลยนะครับแค่ลองแหวนตรงนี้ นี่ลองแหวนตรงนี้ แล้วก็บูทที่ ต้องมีบูทหลังอีกตัวหนึ่งที่ต้องแปลงนะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นบูทเดิมนะ บูสเตอร์เดิม เราต้องเปลี่ยนอันนี้ด้วยนะ เปลี่ยน นี่จานเปลี่ยนสเตอร์ นี่เป็นสเตอร์เบอร์40นะครับด้านหน้าก็น่าจะ14นะ14หรือ15นี่แหละก็ไม่รู้นะ เป็นสเตอร์เวฟไม่ใช่เป็นสเตอร์อะไรนี่แหละ ก็ไปหาใส่กันดูครับน่าจะใส่ได้ โอเค ส่วนขนาดยางนะผมก็น่าจะมีบอกอยู่นะครับนี่เป็นตัวนี้ เป็น 2.5 ขอบ17นะครับ ผมดูไม่เป็นนะดูขนาดยาง นี่ก็ทุกคนก็ดูเอานะครับ ก็ดูตามขนาดแล้วก็ได้นี่ทรงนี้ โอเค ต่อไปเราก็จะไปขับให้ดูนะครับ แล้วก็ฟังเสียงท่อว่ามันจะเป็นยังไง อยู่ที่นี่ก็ฟัง แบบเบิ้ลไม่ได้นะผมก็จะไปหาที่เบิ้ลให้ดูนะครับว่าเสียงท่อมันจะเป็นยังไง ก็ไปชมกัน คลิปนี้ก็มาเร็วนะครับเมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คือ ผมตกเกียร์ใช่ไว้ใช่ปะ แล้วผมจะสตาร์ทอ่ะ แล้วมันก็แบบมันจะพุ่งอ่ะ ใช่เมื่อกี้ ก็ เร็วๆนี้นะครับจะมีทริปไป ผมว่าจะไป3 วันนะครับว่าจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่าจะขี่คันนี้อะไรไป ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่ลงล้อ17นะครับ คือ รถมันก็ใหญ่อยู่นะครับแต่ก็ไม่ใหญ่มาก ผมก็จะทำลมแบบ ให้มันนิ่มๆอ่ะเราไม่ทำตึงมากนะเพราะว่าการแสลงไงมันจะแบบลื่นอ่ะแล้วก็แบบตกหลุมประมาณนี้มันจะทำให้โลเราดุ้งได้นะเราก็ต้องทำยางให้มันนิ่มๆหน่อย ใช่ไม่แข็งเกินไปล้อหน้าล้อหลังนะครับ แต่ข้อเสียของการลงล้อนะครับคือผมเจอบ่อยมากแบบ มัน เวลาเราเบรกหรืออะไรเนี่ยมันจะชอบลากกับ พื้นดินครับใช่พื้นที่มีดินนี้ผมจะลากบ่อยมากแบบผมเหยียบนิดเดียวนะมันก็ไปละ แบบเหมือนมันจะเกาะไม่ดีเหมือนล้อใหญ่นะครับแต่มันก็สะดวกคือมันเบามาก ในการโค้งหรือการ จะจอดหรือจะเอาไปจอดในบ้านเนี้ยก็จูงเข้าไปก็มันก็ สะดวกสบายนะผมว่า มันก็ แล้วแต่คนชอบนะตอนแรกผมไม่คิดจะลงเลยนะว่าจะเล่นใหญ่ๆไปเลยแต่พอมาลงแล้วก็ก็โอเคนะเราน่าจะลงตั้งแต่ตอนแรก ใช่ ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่คิดว่า ล้อเล็กมันอาจจะดูไม่สวย ดูไม่สมดุลนะแต่ พอเราลองเปลี่ยนแล้วก็มาขับดูหรือเราต้องไปหา คนที่มีอยู่แล้วนะ คนที่มีขอบ17เราก็ลองไปขี่ดูนะครับว่ามันจะเป็นโมเมนต์ยังไงถ้าเราชอบเราก็เปลี่ยนนะครับ ก็แล้วแต่คนเนาะ ก็ไม่รู้อะตอนแรกผมก็ไม่ชอบแล้วก็ผมก็ลองมาเปลี่ยนดูก็ชอบ ก็ชอบนะ <laughs> ก็ส่งประมาณนี้แหละก็ไปดูการขี่กันนะครับ ไป <coughs> ก็โซ่ตกนะครับ